สวัสดีครับพบกันอีกครั้งครับในรายการพระคำนำชีวิตเช้านี้พระธรรมที่จะหนุนใจเราในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบสามเป็นพระธรรมที่เราอาจจะคุ้นเคยในเรื่องของการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน นะเป็นสิ่งที่เอ่อเกิดขึ้น หรืออาจจะต้องเกิดขึ้นในชีวิตของเราในฐานะที่เป็นผู้เชื่อในคริสตจักรของเราใน กลุ่มหรือในคณะของเราเองก็ต้องมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน นะครับสิ่งที่พระคัมภีร์ได้ทำให้เราเห็นภาพของการ แสดงออกถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน นั่นคือในข้อที่สองได้กล่าวว่าเหมือนน้ำมันล้ำค่าหลั่งรินลงบนศีรษะไหลลงมาบนหนวดเขาไหลลงมาบนหนวดเขาของอาโรน ไหลลงบนคอเสื้อของเขา นะภาพนี้เป็นภาพที่เกิดขึ้นเมื่อพระเจ้าใช้โมเสสที่จะเจิมอาโรนเป็นปุโรหิต นะครับ สถานภาพอาโรนเป็นพี่ โมเสสเป็นน้อง นะครับแต่ว่าพระเจ้าก็ใช้คนที่เป็นน้องเพื่อที่จะมาเจิมคนที่เป็นพี่ในการที่จะเป็นปุโรหิต สิ่งหนึ่งที่เราเห็นนั่นคือ คนที่เป็นพี่ ก็ ยอม ที่จะให้คนที่เป็นน้อง เจิม หรือ เทน้ำมันบนศีรษะของตัวเอง สิ่งนี้ก็เป็นกุญแจสำคัญในการที่เราจะคงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันหรือรักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันให้อยู่ตลอดไป นั่นคือการยอม นะครับหลายครั้ง เมื่อเรามีปัญหาเมื่อเรามีความแตกแยก แน่นอนที่สุดเราก็ไม่สามารถรักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้เหตุผลสำคัญนั่นคือเราขาดการยอม นะครับเราอาจจะต้องกลับสำรวจชีวิตของเราว่าชีวิตของเรานั้นยอม อะไรบ้าง หรือยอมใครบ้างหรือไม่ เราสังเกตง่ายๆนะครับในการดำเนินชีวิตปัจจุบันของเรา เมื่อต้องมีการแสดงความเห็นเมื่อมีการต้องมีการเอ่อ อะไรนะ ดูซิว่าแต่ละคนจะทำยังไงหรือแต่ละคนจะคิดยังไง แล้วหาข้อสรุป เรา ได้แสดงออกหรือ เอ่อมีท่าทีอย่างไรในเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้น ถ้าเราเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองเราเป็นคนที่ต้องเอาความคิดของตัวเองเป็นหลัก และเราก็ไม่ยอมฟังความคิดเห็นของคนอื่นถึงแม้ว่าความคิดเห็นของคนอื่นจะดีกว่าหรือจะถูกต้องกว่าก็ตาม ครับนั่นแสดงว่าชีวิตของเราก็ไม่ได้มีคำว่ายอมเกิดขึ้นในชีวิตของเรา ครับแต่ในทางตรงกันข้ามเรายินยอมหรือให้ความเห็นของคนอื่นมีความสำคัญหรือยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นให้เกียรตินะครับดูว่าคนอื่นจะมีความคิดอย่างไรคนอื่นมีความคิดที่ดีกว่าเราหรือไม่ และถ้าคนอื่นที่มีความคิดที่ดีกว่าเราและเราก็ยอมรับความคิดของคนนั้น นั่นแสดงว่าชีวิตของเรานั้นเริ่มต้นนะหรือเราเรียนรู้ในการที่จะยอมคนอื่นแล้ว นะเพราะนั้นกลับมาสำรวจชีวิตของเราว่าเรามีชีวิตของการยอมหรือไม่ หรือเราเป็นเหตุที่จะทำให้เกิดความแตกแยกหรือไม่ หรือเราเป็นเหตุที่จะทำให้เราไม่สามารถที่จะรักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้หรือไม่ นะสุดท้ายก็กลับมาที่ตัวเรานะครับ หลายครั้งเรามักมองคนอื่นว่านี่ไงก็เธอไม่ยอม ก็เธอไม่ฟังฉัน ก็เธอเอาแต่ความคิดเห็นแก่ตัวเอง แต่สิ่งเหล่านั้นบางครั้งมันก็สะท้อนกลับมาชีวิตของเราเหมือนกันว่า แล้วเราเป็นแบบนั้นหรือเปล่า แล้วเรายอมฟังความคิดเห็นของคนอื่นหรือเปล่า แล้วเราให้เกียรติคนอื่นหรือเปล่า เราให้ความสำคัญกับคนอื่นหรือเปล่า นะถ้าเรามีชีวิตของการยอม ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันก็ยังคงเกิดขึ้น นะยังคงอยู่ ยังคง มีบรรยากาศของความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอยู่ตลอดเวลา นะเพราะนั้นกลับมาที่ตัวเรานะครับ เริ่มต้นที่ตัวเรานะเราไม่ต้องไปแก้ไขคนอื่น นะพระคัมภีร์ สอนชีวิตของเรานะพระคัมภีร์ไม่ได้สอนชีวิตคนอื่น นะพระคัมภีร์สอนชีวิตของเราเพราะนั้นเริ่มต้นที่ตัวเราเรียนรู้ในการยอมเพื่อเราจะสามารถรักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่พระเจ้าทรงโปรดประทานให้กับเราได้ ครับขอพระเจ้าอวยพรครับ